ย้ำว่าวันก่อน เจาะลึกทั่วไทย inside thailand บอกว่าอยู่ๆบิ๊กต่อผบตรคนใหม่ก็สั่งรื้อทีมทำคดี เป้รักผู้การ
ร้อยสี่สิบล้าน
เข้าใจกันก่อนในเบื้องต้น
ค่ะ
คดีเป้รักผู้การคดีกบาลเว็บพนันหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน มันเป็นคดีที่ทำร่วมกันระหว่างพนักงานสอบสวนจากฝั่งตำรวจและพนักงานสอบสวนจากฝั่งอัยการ
อัยการกับตำรวจร่วมกัน
เขาร่วมกันทำ
ค่ะ
ทำไมจึงร่วมกันทำก็วางไว้ก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
เอาเป็นว่ารับทราบกันตามนี้ทีนี้ทีนี้ไอ้เรื่องที่บิ๊กต่อสั่งรื้อทีมทำคดีก็คือสั่งรื้อทีมทำคดีทางฝั่งตำรวจ
ค่ะ
ทีมเดิมนำโดยบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
กับคณะ
อืม
ในคณะนั้นก็ประกอบด้วยสายตรงของบิ๊กโจ๊กเยอะแยะ
ทั้งนั้นแหละ เปลี่ยนเป็น
อยู่ๆบิ๊กต่อสั่งรื้อหมายความว่า
เปลี่ยน
ยกเลิกคำสั่งเดิมแล้วก็ออกคำสั่งใหม่ตั้งคณะพนักงานสอบสวนทำคดีเป้รักผู้การคณะใหม่ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เราก็รายงานเราก็รายงานคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปว่ามันก็น่าสนใจมันก็น่าจับตานะว่ารื้อทีมทำคดีทำไม
อืม
และหมาแก่เองนี่แหละอย่าไปโทษใครและอย่าไปโยนให้ใครเลยหมาแก่ก็สะกิดดักคอนิดนึงอย่ามีวาระว่าด้วยเรื่องของการไว้ชีวิตบอยพัทยานะอะไรประมาณนั้นแต่ด้วยความเคารพจริงๆท่านผบ.ต่อศักดิ์บิ๊กต่อท่านก็ดีดีท่านก็เข้าใจหมาแก่แล้วท่านก็ส่งคนมาให้ข้อมูลกับหมาแก่
ค่ะ
เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งผบ.ต่อศักดิ์ท่านก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้รื้อทีมทำคดีนะ
อืม
แต่รองโจ๊กเป็นคนขอให้รื้อโอเค
ค่ะ
พร้อมกันนั้นก็มีเอกสารยืนยัน
ค่ะ
ไปดูบันทึกข้อความลงวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม มีเลขลงเลขรับเรียบร้อยเลยนะ
โฟกัสไปที่เรื่อง
เรื่อง
เรื่อง
ขอเพิกถอนคำสั่งตรที่ สามเจ็ดสี่ทับสองห้าหกหก ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องแต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน และคำสั่งตรที่ สี่ห้าเจ็ดทับสองห้าหกหก ลงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกหก เรื่องแต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติม และขอให้แต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนขึ้นใหม่
บันทึกข้อความ สิบสอง ตุลาฉบับนี้นำเรียน
ผบตร
ผบตรนำเรียนเรื่องอะไรก็เรื่องตามที่แมวสาวได้อ่านให้ฟังกันไปแล้ว
ค่ะ
ยกเลิกคำสั่งเดิมเรื่องตั้งคณะพนักงานสอบสวนขอให้แต่งตั้งคณะพนักงานสอบสวนชุดใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่แทน
ขึ้นใหม่ ใช่ค่ะ
คดีอะไรก็คดีเป้รักผู้การคดีหนึ่งร้อย
สี่สิบ ล้าน
สี่สิบล้านได้แหละบันทึกฉบับนี้ คนที่ทำขึ้นก็คือบิ๊กโจ๊กไปดูเอกสารหน้าที่สาม ไปดูเอกสารหน้าที่สาม
ดูลายเซ็น อ่า
แล้วก็โฟกัสไปที่ข้อ สามจุดหนึ่ง
สามจุดหนึ่ง นะคะ เห็นควรยกเลิกเพิกถอนคำสั่งตรที่ สามเจ็ดสี่ทับสองห้าหกหก ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิยอหกหก แต่งตั้งก็เหมือนกับข้อความชุดตะกี้
โอเค
อืม
จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาลงชื่อ
ค่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตร หัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวน
เรื่องของเรื่องตามคำสั่งเดิม
ค่ะ
บิ๊กโจ๊กเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีเป้รักผู้การ คราวนี้คราวนี้บิ๊กโจ๊กก็ทำเรื่องไปที่บิ๊กต่อ ยกเลิกคำสั่งเดิมตั้ง คนทำคดีชุดใหม่ขึ้นมาเถอะ
ใช่ค่ะ
เพราะ ด้วยเหตุผลบางประการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมขี้เกียจจะอ่านมันยาวเอาเป็นว่าก็ ก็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 เรียนทำความเข้าใจกันตรงนี้ ท่านผบ.ต่อศักดิ์ท่านยืนยันว่าท่านไม่ได้รื้อ
แต่มีที่มาจากตรงนี้
แต่บิ๊กโจ๊กขอให้รื้อ
ค่ะ
เมื่อ เจ้าของเรื่อง เป็นคนตั้งเรื่องขึ้นมาเองก็ตามนั้นมันก็แค่นั้น
ใช่
แต่สิ่งที่ทาง ทาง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 ท่านผบ.ต่อศักดิ์ท่านท่านท่านยอมรับก็คือที่มีการแซวกันว่าโอ้โหคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีเป้รักผู้การชุดใหม่เนี่ยตามคำสั่งใหม่เนี่ยโอ้โหตั้งกันทีเนี่ย
ครึ่งร้อย
ครึ่งร้อย
ห้าสิบกว่าคน
ครึ่งร้อยทำไมตั้งกันเยอะจัง
ต้องไปประชุม ต้องหาสถานที่ประชุมที่รองรับได้เพียงพอ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผบ.ต่อศักดิ์ท่านก็ยอมรับ
อืม
ตามคำสั่งที่ตั้งคณะใหม่ขึ้นมาชุดใหม่ขึ้นมาประกอบด้วยตำรวจหกสิบแปดนาย
ค่ะ <laughs> เกินครึ่งแล้ว
คณะพนักงานสืบสวนสอบสวน คดีเป้รักผู้การเฉพาะทางฝั่งตำรวจ
ฝั่งตำรวจ หกสิบแปด
ตามคำสั่งใหม่มีจำนวนทั้งสิ้นหกสิบแปดนายในหกสิบแปดนายประกอบด้วยระดับนายพลฟังให้ดีนะ
ระดับนายพล
สิบสามนายพล
โอ้โห
ในหกสิบแปดประกอบด้วยสิบสามนายพล
คดีใหญ่นะ ไม่ธรรมดานะ
ประกอบด้วยระดับนายพันอีกโอ้โหหลายโหล
เออ แต่นายพลก็
ยอมรับ
สิบสาม นายพลแล้วอะ
เยอะนะเยอะนะเยอะนะ
ค่ะคดีสำคัญค่ะ
โอเคอ่ะเข้าใจกันตามนี้นะสรุปนะ ไม่ใช่เรื่องรื้อทีมทำคดีไม่ใช่เรื่องมีอ g e n d a จะช่วยใครจะไว้ชีวิตใคร
มันมีที่มา
แต่เป็นไปตามคำร้องขอของรองโจ๊ก ทำไมรองโจ๊ก ขอให้ปลดตัวเองจากคดีมันก็มีคำอธิบายอยู่ในเอกสารที่ผมได้รับ ถ้าจะลากกันมันก็จะยาวเกิน
อืม
แต่ไหนๆก็ไหนๆเมื่อวาน เมื่อวาน
เขาประชุม
ทีมทำคดีทีมใหม่ทางฝั่งตำรวจเขาขอคุยกับทีมทำคดีทางฝั่งอัยการ
ค่ะ
จึงเกิดการเจอกันแล้วก็คุยกันประชุมกันเมื่อวาน
ใช่ค่ะ ที่กองบังคับการปราบปรามนะต้องใช้สถานที่ใหญ่
ต้องใช้ต้องใช้สถานที่ของกองปราบเพราะว่า
ใหญ่พอ
เฉพาะตำรวจ
หกสิบแปด
หกสิบแปด
เออ
ฝั่งอัยการอีกเท่าไหร่รวมสองฝั่งนี้ก็ร้อยหนึ่ง
เกือบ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 ละ อืม
ก็เป็นการประชุมที่อึกทึกคึกโครมมาก
เรื่องเดียวนะ
โอ้โหเป็นคณะพนักงานสืบสวนและสอบสวนที่ใหญ่โตมโหฬาร
คดีเนี้ย ใหญ่ที่สุดเลยมั้งในคดีต่างๆ
ไม่ทราบไม่มีข้อมูล